ห่างจากเมืองปากซันไปทางทิศเหนือประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรคือที่ตั้งของวัดพระบาทโพนสัน ตั้งอยู่บนทำเลที่เป็นโพนหรือสันเนิน มีพระพุทธรูปและรอยพระพุทธบาทเบื้องขวาที่ลือเลื่องกันว่างดงามและศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนมักจะมาทำบุญตั้งจิตอธิษฐานและเสี่ยงทายต่างๆ พระธาตุโพนสันเป็นพระธาตุองค์งามเป็นที่เคารพสักการะของชาวลาวทั้งในพื้นถิ่นและจากกำแพงนครเวียงจันทร์ ยิ่งงานบุญเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำวันมาฆบูชาผู้ศรัทธาก็จะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศ
ไหว้พระบาทธาตุโพนสัน พระภควันวิเศษ พระผู้ไกลจากกิเลสทั้งโลกไตร กำแพงแก้วจงกรม ซุ้มพนมสี่ทิศ ทวารบาลไพจิตร ติดกระจกแจ่มใจ จำหลักรูปพุทธประวัติ ศรัทธาพระศาสตร์พระศรี ลอยบัลลังก์กระทั่งตรี พนมบัวดอกไม้ ฝากแผ่นล่าฟ้าหยาด ฝากพระธาตุไว้เยือน ฝากแผ่นเมฆมาเลื่อนพระธาตุไหล พระบาทเหยียบธรณี พระบารมีเมืองแรง ประจำอยู่ยังแขวง บริคำใส